สวัสดีครับผม
สวัสดี
เราอยู่กับสวนพี่ตั้มนะครับ พี่ตั้มที่นี่ที่ไหนครับ
ก็กองดินครับชำสมอครับ
ชำสมอกองดินแกลงระยอง
ครับผม ครับ
นะครับที่นี่ที่ระยองนะครับ
ระยองครับ
ใช่ครับ
เอ่อพี่ตั้มนะครับเป็นหนึ่งในลูกค้านะครับที่ใช้ผลิตภัณฑ์บริษัทเดอะซันฟาร์มนะครับอยากจะให้พี่ตั้มเล่าให้ฟังหน่อยว่าสวนพี่ตั้มเนี่ยมีพื้นที่เท่าไหร่บ้างปลูกมีอะไรบ้างครับปลูกอะไรมีพื้นที่เท่าไหร่ประมาณกี่ต้นบ้างครับนี่
ก็ ก็พื้นที่ประมาณ 27 ไร่นะครับ
ครับผม
ก็ทุเรียนน่าจะร้อยกว่าได้มั้งครับ ที่ปลูกทั้งหมดที่ตอนนี้ได้ได้ลูกนะครับ
อืม
แล้วก็
ครับผม
มังคุดน่าจะ 200 แต่ปีนี้คงไม่ไม่ไม่เอาแล้ว
อ๋อโอเคมีมังคุดนะครับมังคุดอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็มีลองกองอีกใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม แล้วก็มีลองกองครับ ลองกองก็ออกออกดีครับทุกต้น ครับลองกองก็ประมาณ
อ๋อครับผม
200 ครับ
ประมาณสองร้อยลองกองแล้วก็มังคุด
ใช่ครับ
ปีนี้มังคุดออกยากจริง ๆ เลย
ครับผม
ปีนี้คนสวนก็ในภาคตะวันออกเนี่ยเจอปัญหามังคุดออกยาก
ครับ
นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยอ่าทุเรียนของพี่ตั้มเนี่ยจากที่เราเดินดูกันในสวนนะครับ มีทั้งต้นสาวก็คือต้นรุ่นใหม่ ๆ
ครับ
นะครับ กับต้นรุ่นเก่าอย่างที่เรายืนอยู่ใต้ต้นทุเรียนเนี่ยครับ ต้นเหล่านี้ครับพี่ตั้มครับอายุเท่าไหร่แล้วครับนี่
โอ้น่าจะสี่สิบห้าสิบปีมั้งผมยังไม่เกิดเลยครับ
โอ้ยังไม่เกินเลยครับ
ตั้งแต่สมัยคุณตาคุณยายก็
อ่า
เขาปลูกไว้ครับ
อ๋อโอเคก็คือพี่ตั้มเนี่ยได้รับมรดกมาอ่ามีเป็นมรดกตกทอดนะครับ
ครับผมครับ
ก็เนี่ยครับสภาพสวนของพี่ตั้มนะครับจะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยพี่ตั้มก็ได้มาใช้สินค้าของบริษัทนะประมาณกี่เดือนแล้วครับพี่ตั้มครับที่ใช้มาเนี่ย
ก็ประมาณจะใกล้ก็ประมาณเกือบจะใกล้ปีแล้วมั้งครับ
ใช่ค่ะ
ใกล้ปีแล้ว
ตั้งแต่ต้นต้นฤดูที่ที่แล้วใช่ครับ
อ๋อที่แล้วที่ผ่านมาใช่ไหมครับ ก็
เก็บเกี่ยวเก็บเก็บเก็บเกี่ยวเสร็จก็เริ่มใช้แล้วครับ
อืมก็จะครบปีแล้ว
ครับ
ครับ
นะครับผมก็คือพี่พี่ต๊อกก็เข้ามาดูแลสวนพี่ตั้ม
ครับ
ใช่ครับก็
มาคอยคอยดูคอยแลนะ
ครับ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็เข้ามาหา
อือฮึ
พี่ตั้มตลอดครับ
อ่า
ครับ ถ้าไม่มาก็จะโทรหาใช่ครับ
อ่า ไม่มาไม่ได้ไงไม่มา
ครับผมอ่ะ
เออเป็นนโยบายนะเราต้องมามาดูลูกค้า
ครับผม เดี๋ยว
ครับผม
นะเออ
เดี๋ยวโดนตีครับ
โอเคนะครับ ก็เอ่อพี่ตั้มก็ทำมาตั้งแต่สะสมอาหารมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เหมือนเหมือนทุกสวนนะครับ
ใช่
เพราะว่าของพี่ตั้มเนี่ยก็ยังคงอ่ามีการโชยสารแพคโค
ครับ
นะครับ แต่ใช้ลักษณะการโชยก็คือให้จับให้แตะใบบ้างนะครับ
ครับ
ผมแล้วก็เอ่อตอนทำดอกเนี่ยพี่ตั้มใช้อะไรทำครับ
ตอน
มีใช้สินค้าบริษัทตัวหนึ่งใช่ไหม
อ๋อ ตอนทำดอกส่วนใหญ่จะเน้นไปของทางเดอะซันนะครับส่วนใหญ่
อ๋อโอเค
ก็มีเซนเซนติกับโอเมก้า
ครับผม เป็นเซนติออเมก้า
อ่าโอ
ครับ
ครับ
เมก้านะครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่าที่ที่คุยย้อนกลับมาเรื่องทำดอก เป็นเพราะอย่างนี้ครับว่าอ่าทุเรียนทางใต้เนี่ยหลาย ๆ ที่เขาก็ยังอยู่ในช่วงทำดอกกันอยู่
ครับ
ดอกก็ยังไม่ได้บานบางคนก็คือเพิ่งจะออกมาเป็นอ่าตาปูตาปานะครับผมทีเนี้ยเนี่ยเผื่อว่าอ่าชาวสวนที่มาดูคลิปวันเนี้ยนะครับของภาคตะวันออกเนี่ยเป็นชาวใต้เขาก็จะได้เห็นว่าเออยังสามารถหาสินค้าที่เปิดตาดอกได้โดยไม่ใช้เคมีได้บ้างนะครับ
ครับ
ทีนี้เนี่ยพอเปิดตาดอกมานะครับเดี๋ยวอยากจะให้แผ่นกล้องนะครับไปรอบๆเดี๋ยวเราเดินกันไปดูรอบๆด้วยกันแล้วกันนะครับนี่ครับเอ่อด้านบนนะครับก็นี่ครับทุเรียนนะครับ ลูกก็ติดดี ต้องต้องถามเจ้าของสวนผมผมพูดไม่ได้ต้องให้เจ้าของสวนเป็นคนพูดว่าโอเคไหมพี่ตั้มครับอย่างนี้
ครับปีนี้ติด โอเคครับ ปีนี้ติดดีอยู่ครับ
ครับผมนะครับ อ่าพี่ก้อยลองแพนไปเรื่อยครับ ดูข้างบนเนี่ยอ่า ช่วงนี้ก็เหมือนกับทุกสวนก็คือมีการแตกใบอ่อน
ครับ
ครับ
อ่า แต่ว่าเห็นพี่ตั้มบอกว่า ต้นใหญ่ ๆ เนี่ย มันไม่ค่อยจะกระทบมากเรื่องการการแตกใบอ่อน
ครับ
เพราะเพราะอะไรครับพี่ตั้มครับ
ใช่ครับ
หรือเขาอายุมากแล้วหรือยังไงครับ
น่าจะอายุมากครับ แต่ส่วนใหญ่ที่เห็นมันจะเป็นต้นสะ ต้นสาวมากกว่าครับ ที่อาจจะมีการหลุดร่วงบ้าง อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ โอเค
ต้นใหญ่จะน้อยครับ
เป็นไปได้ว่าต้นใหญ่เนี่ยเขาเหมือนกับสะสมอาหารมานานคือพูดง่ายๆมันผ่านประสบการณ์ชีวิตมานานอะ
ครับน้อยกว่า
ใช่ครับ
นะครับเหมือนคนเหมือนสัตว์ประสบการณ์ชีวิตเก๋ากว่า เอ่อต้นเล็กยังไม่รู้วิธีจัดการกลัวไม่ได้
ครับ
ต้นใหญ่ไม่กลัวเลย เออ
ครับ แต่ก็พอตัวมันอยู่ครับ
ครับผม
ครับ
นี่ดูต้นหนึ่งเนี่ยครับ อย่างต้นนี้แล้วกันครับ ต้นนี้เนี่ย เออประมาณกี่ลูกได้ครับเนี่ยเดี๋ยวลองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมันก็เกินสามสิบ
ครับ
มันเกินอยู่แล้วเนาะไม่เกินไม่นับดีกว่าแล้วมันก็เกินสามสิบลูกนะครับ
ครับผม
เออเนี่ยครับเดี๋ยวเราแพนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วลองเดินเดินไปดูที่ต้นต้นสาวดูหน่อยดีกว่าครับพี่ตั้มครับเพราะอ่าปีปีที่แล้วพี่ตั้มฉีดทั้งหมดกี่ตันครับผม
ปีที่แล้วไม่เยอะเท่าไรครับ
อืมครับ
ไม่น่าจะถึง 10 ตัน
ไม่น่าถึงสิบตัน
เพราะว่าปีนี้ต้น ต้นสาวมันได้แล้วอะครับ
อ๋อโอเค ปี
สาว
ปีที่แล้วนี่ก็คือเราได้ต้นใหญ่
เราได้แต่ต้นใหญ่ส่วนใหญ่จะเป็นต้นใหญ่
อ่า แต่ว่าปีนี้คือได้ต้นสาวมาแล้ว
ครับ ต้นสาวเลยก็อยู่ทางนู้นเลยครับ
อืมครับผมทุเรียนสิบตัน แล้วก็อ่ามังคุดปีที่แล้วได้ด้วยไหมครับ
อ่า มังคุด มังคุดปีที่แล้วได้ครับ แต่ปีที่แล้วมันไม่ค่อยนี่ ราคาไม่ค่อยดี
อ๋อโอเค ลองกองก็ได้ด้วย
ครับผม
รายรายได้เฉลี่ยของพี่ตั้มเนี่ยในการทำสวนผลไม้นี่เป็นยังไงบ้างครับ
ปีที่แล้วมันมันถือยังไม่ค่อยดีเท่าไรอะครับ
โอเคไหมปีที่แล้วเนี่ยครับ
เพราะว่าต้นทุนมันสูงครับ
อืม อืม ต้นทุนหลักๆนี่มาจากราคาอะไรบ้างครับเนี่ย
ค่าปุ๋ย ค่ายา อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็
อ๋อค่าแรงก็ยืนพื้นอย่างนั้นนะครับ
ใช่ครับ เพราะว่ามังคุดลองกองมันทำแล้วไม่ค่อยได้ตังค์เท่าไรครับ
ครับ อืมครับผม
ใช่ครับอืม
ของเขาก็จะมาจากค่าปุ๋ยยาเป็นหลักเลย
ใช่
เออเหมือนกับทุกสวนนะครับทำเกษตรนี่ค่าปุ๋ยยา ปัจจัยการผลิต
ครับ
นะครับ อ่าทุกคนก้มหัวนะฮะใส่ไป
ครับ
นะครับผม อ่า นี่ก็จะเป็นพื้นที่ต้นสาวของพี่ตั้มก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ อายุตอนนี้ก็คือห้าปีกันได้หมดแล้วไหมครับนี่
อา ได้อยู่ครับ 5 ปีกว่า 5-6 ปี
อืม
7 ปี
ครับโอเคห้าหกปีเจ็ดปี ต้นสาวนี่ดูแล้วราวๆสามสิบต้นถึงไหมครับ
ถึงครับ
อืม โอเคเลยนะครับ มันก็สวยตามสภาพต้นสาวนะฮะ
ครับผม
เออ ต้นหนึ่งก็โอ้เยอะอยู่พอสมควรนะครับ อืม ถ้าได้ต้นสาวมาด้วยก็น่าจะขึ้นไปอีกเป็นสิบสิบสี่สิบห้าตันน่าจะได้อยู่นะครับผม อืม สภาพของการอ่าให้เอ่อเบ่งลูกในตอนนี้นี่ตอนนี้ก็คือเลยกระป๋องนมกันมาหมดแล้ว
ครับ
นะครับ สภาพตอนเบ่งลูกนี่เป็นยังไงบ้างครับพี่ตั้มครับ ใช้ใช้ตัวไหนในการทำทำเนื้อทำลูกทำเปลือกอย่างนี้บ้างครับ
ตอน อ๋อ ตอนนี้ผมก็ใช้พวก อ่า คอนโทรลนะครับอ่าไคโตซาน
ครับ
แล้วก็มีเซนติเทอร่าครับ
มี Senti Terra ด้วยครับ
ใช่ครับ
อืมโอเคก็คือใช้ทุกเดือนอยู่แล้วพวก
ครับ ครับ
ใช่ครับ
นี้นะครับยืนพื้น แล้วก็คุมเชื้อ
ใช่ ครับด้วย
ราแบคทีเรียไวรัส
ครับ เซตต้า
อ๋อใช้เซต้าคุมนะครับ
ครับผม
แล้วก็เอ่อแมลงก็ใช้ยาเพราะพี่ตั้มก็มียาฆ่าแมลงด้วย
ใช่ครับ
คือของพี่ตั้มเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับว่า
ใช่ครับ
เป็นสวนที่น่าเป็นต้นแบบนะครับ เพราะว่าเป็นการเริ่มประยุกต์ใช้นะครับเคมีส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็อินทรีย์ส่วนหนึ่งนะครับ ควบคู่กันไปนะครับ เพราะว่ายังยังมีหลายคนพี่ตั้มเพราะเขากังวลว่าเอ๊ะเปลี่ยนมาเป็นอินทรีย์เนี่ยบางทีหลุดจากเคมีมาเขากลัวไม่ได้ผลผลิต
อืม
แต่คนรุ่นใหม่ๆ หรือคนที่เขาอายุมากแล้วทางเลือกมันน้อยแล้ว ไปโรงพยาบาลบ่อยอะ่ะ
ครับ
เขาก็อยากจะเปลี่ยนนะครับ
อ๋อ
อย่างน้อยพี่ตั้มเป็นเคสหนึ่งทำให้เห็นนะครับว่าอ่าเคมีครึ่งอินทรีย์ครึ่งก็ยังทำให้ผลผลิตเนี่ยได้ตามเป้า แต่ว่าตามเป้าหรือเปล่าเนี่ยต้องไปดูตอนเก็บ เพราะว่าเราก็ต้องตามกันไปจนถึงตอนเก็บนะครับ ตอนนี้มันก็อีกประมาณสักกี่วันดีหกสิบวันสองเดือน ก็น่าจะเก็บหมดแล้วนะครับ
ครับผม
อืม ของพี่ตั้มประมาณราคาคิดว่าราคาเป็นยังไง ปีนี้ราคาเป็นยังไงทุเรียน
ปีนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ <laughs> ขอให้มันราคาดีครับ
เออแต่แต่รอบที่แล้วขายไปร้อยห้าสิบใช่ไหมครับเมื่อกี้คุยกันตอนแรกนะครับ
ใช่ครับ ตอนแรกขายไป 150 เมื่อต้น
แต่ก็สี่ร้อยโล
ต้นกุมภา ใช่ครับ
ต้นกุมภาใช่ไหมครับอ๋อช่วงแรกๆ
ประมาณ ใช่ครับ 150 ครับ
ก็ถ้าราคาสมมุติถามพี่ตั้มนิดหนึ่งว่า ถ้าราคาเนี่ยยังร้อยบวกบวกๆแต่เรายังไม่รู้นะร้อยเท่าไหร่โอเคไหม
ครับ โอเคแล้วครับ
โอเคอยู่ใช่ไหมครับ
ครับผม
แอบพูดอย่างนี้มากไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวลงมาได้ยินเอาเอาเอาร้อยก็ร้อยแล้วกัน
เอา 100
ไม่ได้ต้องนะเดี๋ยว
เดี๋ยวลงมา ใช่
ลงมาได้ยินเราอยากให้ชาวสวนได้ยินนะครับคำนี้ก็คือว่าถ้าบริหารจัดการแล้วเอ่อต้นทุนเนี่ย
ครับผม
มันต่ำกว่ากำไรเยอะ
ครับ
นะครับ หรือต้นทุนไม่ได้บานปลายใช้คำว่าไม่บานปลายนะครับ ก็สามารถทำให้กำไรเนี่ยมันสูงได้อยู่
ใช่
อืมนะครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของเอ่อลูกค้าบริษัทเดอะซันฟาร์มนะครับ ก็คือพี่ตั้มอยู่ที่ชำสมอ ซึ่งตรงเนี้ยมีสวนโอ้โหทุเรียนเยอะมาก มีมีประมาณกี่ไร่ที่ตั้มรอบๆนี่ทั้งหมดเลยนี่ในเขตชำสมอหรือเขาดินเนี่ยครับ
หมายถึงว่า
ใช่รอบหมู่บ้านเนี่ยเป็นพันไร่เลยไหม
เยอะครับ
เป็นหมื่น
เยอะ เป็นหมื่นนะ
ของผมเป็นสวน
เออ
สวนเล็ก ๆ ครับ
เออเป็นหมื่นก็คืออย่างนี้ครับที่พูดอย่างนี้ก็เพราะว่าเอ่อยังมีพี่น้องชาวสวนรอบๆเนี่ยอีกมากนะครับ แต่ไม่ใช่หมายความว่าเขาใช้ของเรานะ ก็คือถ้าหากว่าเขาสนใจเนี่ยก็มาดูสวนพี่ตั้มได้มาลองศึกษาวิธีที่พี่ตั้มทำนะครับพี่ตั้มก็เป็นคนรุ่นใหม่นะครับ ที่หันมาทำเกษตรนะครับ แล้วก็มองว่าเกษตรเนี่ยเป็นอาชีพที่พี่ตั้มว่าเลี้ยงตัวเองได้ไหม
ยังได้ครับ
ได้ดีด้วยไหม
ครับผม ได้ดีครับ
ได้ดีด้วย
ดีกว่างานประจำครับ
ก็ดีกว่างานประจำใช่ไหมโอ้นี่แหละเนี่ยผมอยากให้ได้ยินคำนี้นะครับ เพราะว่าคนรุ่นใหม่ ๆ ถ้าปีนี้โควิดตกงานมันเหมือนกับจุดเปลี่ยน
ใช่ครับ
ถ้าใครมีสวนมีไร่ก็ลองกลับไปดูนะครับ กลับไปที่บ้านไปลองดูว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ ให้มันเกิดประโยชน์นะครับอ่ะคลิปนี้เราก็จบกันแต่วันแต่เพียงเท่านี้วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่หก
วันนี้ที่หกครับ
หกค่ะครับผม
หกมีนาคมนะครับ ก็ขอบคุณพี่ตั้มมากครับเจ้าของสวนขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ สวัสดี
ค่ะ
โอเคครับ